สำหรับเมนูวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะทำเมนูน้ำส้มปั่นนะคะ แต่ top ด้วยมัทฉะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาทำเมนูอร่อยอร่อยกันอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะทำเมนูน้ำส้มปั่นนะคะ แต่ top ด้วยมัทฉะค่ะนะวัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีตัวนี้เลยมัทฉะนะคะ นี่ มัทฉะ Oriental Coffee ค่ะที่นำเข้าจากไต้หวันนะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นมัทฉะที่หน่อยมองว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ชิมค่ะ ลองซื้อไปชิมดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือเขาจะมีความหอมนะคะ แล้วก็ ตัวผงมัทฉะนะคะ เป็นผงมัทฉะแท้ 100% เลยนะคะ ตัวนี้ขนาด 200 กรัมค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็คือน้ำส้มค่ะ หน่อยมองว่าน้ำส้มเนี่ยค่ะเป็นวัตถุดิบหลักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้ำส้มเนี่ยเขาก็จะมีความแบบหลายน้ำส้มเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มกล่องนะคะ น้ำส้มหัวเชื้อนะคะ หรือว่าน้ำส้มไซรัปค่ะ หรือน้ำส้มคั้นนะคะ ตัวนี้ก็ลองดูนะคะ ที่หน่อยได้มาก็คือได้มาจากตลาดค่ะนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวหน่อยก็จะมาเพิ่มความหวานด้วยค่ะ หน่อยก็เลยใช้ไซรัปนะคะ ไซรัปก็เป็นไซรัปมิตรผลเนี่ยแหละ แต่เรามาแบ่งใส่ในขวดนะคะเนาะหน่อยก็จะมาแชร์นะคะ เป็น2สูตรค่ะ เป็นสูตรแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำมัทฉะนะคะ รอไว้เลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาปั่นน้ำส้มด้วยนะคะ สูตรแรกค่ะ ก็จะเป็นสูตรแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ ไปทำกันเลย มาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำมัทฉะรอไว้นะคะ หน่อยก็จะเอาน้ำร้อนค่ะ 2 ออนซ์นะคะ หรือว่า 60 ml ค่ะ เทใส่ในนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ สูตรของ 16 ออนซ์นะคะ หน่อยจะใช้มัทฉะอยู่ที่ 2 ช้อนชาค่ะ หรือราวๆประมาณ 6 กรัมนะคะ 5-6 กรัมนะคะ หน่อยจะใช้แบบพอดีช้อนเลย นี่ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็เตรียมตัว คนนะคะ เทคนิคการคนค่ะ พี่เน่จะบอกเสมอนะคะ ว่าให้เราคนเป็นรูปตัว M ค่ะ ก็คือแปรงปัดไปปัดมาแบบนี้ค่ะ เนาะพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำส้มปั่นกันค่ะ หน่อยก็จะใช้น้ำส้มนะคะ อยู่ที่ 4 ออนซ์ค่ะ หรือ 120 ml ค่ะ เดี๋ยวเรามาตวงน้ำส้มกันเลยนะคะ นี่ หน่อยจะตวงใส่ในนี้เลยนะคะ พร้อมปั่นเลยค่ะ นะคะ นี่ตวงมาเลยนะคะ 4 ออนซ์ค่ะ ใครชอบน้ำส้มเยอะๆก็สามารถใส่ได้นะคะ แต่หน่อยอยากให้ตัวน้ำส้มเนี่ยเขาไม่เหลวเกินไปค่ะ ก็เลยใช้แค่ 4 ออนซ์นะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมถ้าหากว่าใครอยากจะตวงเป็นแก้วก็ได้นะคะ แต่ว่าหน่อยใส่ขวดปั๊มไว้แล้วนะคะ ปั๊มหนึ่งค่ะ 7.5 ml นะคะ 4 ปั๊มเท่ากับ 1 ออนซ์ค่ะนะคะ เราก็จะใช้ความหวานนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1 ออนซ์ครึ่งค่ะ หน่อยก็จะปั๊มไปทั้งหมด6ปั๊มเลยนะคะ6ปั๊ม1 2 3 4 5 6 1 ออนครึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ1แก้วกับอีกครึ่งแก้วค่ะ น้ำแข็งของเราเป็นมวลที่ค่อนข้างแบบเป็นก้อนนะคะเวลาตักมาแล้วมันไม่เต็มแก้ว นี่เลย เราได้น้ำส้มมาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปปั่นกันก่อนเลย หน่อยก็จะใช้เป็น step ตัว M ก็แล้วกันนะคะในการปั่น ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำส้มปั่นนะคะ ก็จริงๆอะเมนูนี้ก็เป็นน้ำส้มปั่นได้เลยนะคะมันอยู่ที่ว่าเบสน้ำส้มเราเป็นยังไงนะคะมาเดี๋ยวเราก็มาใส่ค่ะแก้วกันนะคะ เนียนหมดเลยนะ นะคะตอนนี้ค่ะเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือน้ำส้มเนาะเดี๋ยวตัวนี้ค่ะมัทฉะนะคะที่เราทำทิ้งไว้ค่ะท็อปลงไปเลย ถ้ามัทฉะเยอะเกินไปก็ลดน้ำแข็งลงนะคะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำส้มมัทฉะปั่นนะคะหรือว่าน้ำส้มปั่นมัทฉะมัทฉะน้ำส้มปั่น <laughs> นะคะเอาเรียกแบบไหนก็ได้นะคะมาค่ะเดี๋ยวเราไปทำสูตรแก้ว22 ออนกันค่ะ นะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวหน่อยจะทำตัวมัทฉะก่อนนะคะขอน้ำร้อน2 ออนค่ะหรือว่า60 ml ค่ะน้ำร้อน2 ออนนะคะหรือ60 ml ค่ะใส่ลงมาเลยนะคะแล้วก็มาตีมัทฉะค่ะมัทฉะหน่อยก็จะทำให้เข้มข้นขึ้นนะคะโดยที่เราจะใส่ทั้งหมดค่ะ3ช้อนนะคะพอเป็นสูตรแก้ว22 ออนเนี่ยหน่อยมองว่าสัดส่วนของน้ำส้มค่ะเดี๋ยวมันเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมัทฉะของเราต้องเข้มข้นขึ้นด้วยนะคะก็เลยใส่3ช้อนค่ะประมาณ7กรัม นี่ค่ะ ไม่ต้องพูนมากนะคะ ตีเลยค่ะ โอ้ พอเพิ่มมาเป็น3ช้อนค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบมัทฉะเข้มข้นอยู่แล้วนะคะหน่อยก็แนะนำว่าใส่3ช้อนก็ได้นะมันเข้มข้นมากนะคะแล้วก็สีเขาแบบนวลมาก นะคะพอตีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำน้ำส้มกันนะคะนี่ ด้วยความที่ฐานน้ำส้มเขาก็จะเป็นแบบเบสน้ำส้มปกติทั่วไปนะคะมัทฉะมันจะลงมาด้านล่างเร็วหน่อย โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมน้ำส้มกันนะคะน้ำส้มค่ะสูตรแก้ว22 ออนนะคะหน่อยจะใส่มาที่5 ออนค่ะ3 ออน 2 ออนซ์นะคะ และตามด้วยความหวานค่ะ หน่อยจะใส่นะคะทั้งหมดเลยค่ะ เป็น 2 ออนซ์นะคะ หรือ 60 ml ค่ะ ถ้าเกิดว่าปั๊มก็คือ 8 ปั๊มนะคะ เดี๋ยวเราจะปั๊มทั้งหมด 8 ปั๊มค่ะ 1 2 3 4 8 แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ ทั้งหมดเลยก็ 1 แก้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปปั่นกันค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ หน่อยก็จะปั่นสเต็ปเดิมเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ นำน้ำส้มออกมาเลย นะคะ เราก็เว้นที่นะคะ เอาไว้ให้ตัวมัทฉะเนาะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาใส่มัทฉะกัน อยากให้ทุกคนเห็นด้วย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังแบบ เป็นชั้นดีมากเลย <laughs> เห็นไหมนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาชิมกันนะคะ แล้วเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะนะคะ หน่อยจะชิมแก้วนี้ก่อนเนาะนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ เป็นรสสัมผัสที่แปลกใหม่ <laughs> นะคะ อร่อยนะคะ ทุกคนจะไม่เชื่อก็ได้นะ อยากให้ลองไปทำดูค่ะว่าอร่อยนะคะ ตัวน้ำส้มเองเนี่ย ที่จริงแล้วมันอาจจะอยู่ที่ตัวน้ำส้มด้วยนะคะ คือน้ำส้มอันเนี้ยอร่อยนะคะ แล้วก็ ความหวานค่ะกำลังพอดีนะคะ มันจะมีความแบบเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ความเข้มของมัทฉะค่ะ กลิ่นของมัทฉะมันก็เลยแบบเหมือนตีขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ อันนี้คือเปรี้ยวหวานลงตัว เอาง่ายเลยนะคะ มันก็จะมีความเข้มของมัทฉะเข้ามารวมด้วย มันก็เลยทำให้กลมกล่อมนะคะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ อันนี้สีมัทฉะเขาจะเข้มกว่า เพราะว่าตัวมัทฉะเขาจะเข้มข้นกว่าเนาะ แต่จริงๆแล้วรสชาติเดียวกันเลย เปรี้ยวหวานลงตัวค่ะนะคะพูดคำเดียวเลยค่ะว่าอร่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากทดลองดูนะคะ หน่อยก็แนะนำว่าลองทำตามดูค่ะ แล้วก็รู้สึกชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ก็มาคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะ หน่อยก็อยากให้ทุกคนค่ะทดลองทำนะคะ แล้วก็มันก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่หน่อยมองว่ามันก็อร่อยแล้วก็แปลกดีนะคะ สามารถนำเข้าไปในร้านได้ค่ะ ขายได้นะคะเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ